เดี๋ยวครับเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
เออ วันนี้ธันวาจะมารีวิวอะไรบอกดิ
มารีวิวลักซื้อ
โอ้มารีวิวสมุด ระบายสี
เดี๋ยวให้พี่ย้อนดอก
อืมอ่ะแกะแกะแล้วแกะ
เก็บไม่ได้
เอาแกะมาเลยแกะมา
มาเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรนะ
โอ้
เบอร์อะไร
โห
ของไก่
พร้อมเพย์เลยครับ
ว้า
08
ครับ
วันชัยวงศรี
ธันวาอะไรนี่กบโอ้นี่กบน้อย
1,140
ด้วยเอาระบายดิ
เบอร์อะไรวะ
หัวใจแก
เอาธันวาระบายสีกันเร็ว เอาเราระบายสีให้ตามหมอดู วันนี้ธันวาจะมารีวิวอะไรเร็วรีวิวระบายสี
เอ้า
<laughs>
เอา
เอาเร็วเอาระบายสีดิ
เอามันเขียนไม่ได้มันไม่ใช่เรา
<laughs> ระบายสีให้ชายกบเนี่ย
นี่
ให้ตาแกะสีให้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงมันนะครับ
ให้ตาหมอแกะสีให้
เสียงมันจะหัก
วันนั้นก็กินอยู่ไม่ได้แล้ว
สีมันจะหัก
หักแบบนี้
เอามาวันนั้น
<laughs>
เลย
เนี่ยก็เอามาให้หมดหักหมดกดซะ
นี่ธันวาแกะสีแล้ว
ที่สีของเรา
โอ้อันนี้สีอะไรเนี่ย
สี
สีอะไรธันวาบอกดิ
โอ้ไอมีเสียงช้าด้วยอ่ะ
นี่
โอ้มีสีเขียวด้วย นานแกะแล้ว
โอ้เททำไมอ่ะ
เทเอาเทเลยระบายเอาระบายเอาระบาย
พอแล้วพอแล้วสีเหมือนกัน
ระบายกบสีเขียวดิ
เขียนไม่ได้เขียนเราจะต้องเขียนนี้
งั้นให้ตาแกะให้
โอ้
ว้าวเย่เย่เย่
ธันวาจะระบายสีเอา
เดี๋ยวตาเอาดึงออกให้
เรางานดึงไง โอเค
อ๋อ
โอเคอย่างเดียวเลยโอเค ทำไงต่อที่ทำไงต่อ
ต้องเขย่า
เขย่าก่อนเหรอ
เฮ้ย
ทำไมต้องเขย่าอ่ะ
เย่เย่เย
เอาระบายกบสีอะไร
่
กบสีเขียว
บอกให้จับยังไงเดี๋ยวหัก
กบสีเขียวน้องกบระบายสีเขียว
จับยังไงเดี๋ยวหัก
ระบายนี่ระบายนี่
จับไปดี
แบบนี้
จับแบบไหน
จับไปดีนะอย่ากดนะอย่ากดนะ ค่อยๆระบาย
ระบายกบสีอะไร
โอเค
โอเคอย่างเดียวเลย <laughs>
เข้ามา
ระบายกบดิกบสีอะไร
เนี่ยสีอะไรเนี่ยสีอะไรครับ
สีอะไรครับอ่ะระบายเดี๋ยว
ดูหลังปกเลยเขาใส่สีอะไร
นั่น ตาระบายช่วยแล้วโอ้ ระบายแข่งกับตาเอ้ย
เดี๋ยวไปหยิบกินข้าวไม่กิน
อืม
เอาหมูที่เลย
เออ
เดี๋ยวร้านแล้วครับ
เย้ยระบายสีก่อน
โอ้ยสีก่อน
ไข่ต้มเหรอ
เออระบาย
เออ
ระบายสีเขียวระบายตรงไหนระบายต้นไม้
สีแดงมันตี
ธันวาระบายต้นไม้
ทำไม่สวยนะ
มาระบายต้นไม้
ไอ้ สีส้มนะ
ไหนซื้อตู้เย็นมาปะเนี่ยฮะ
ยังเลย
ยังเลย
นั่งเลย
เขามีป้ายห้ามเข้า
มีป้ายห้ามเข้าด้วย
เนี่ย เนี่ยเขาไม่ขาย
กบสีอะไร
เขียนเนี่ยเขียนลูกกบเนี่ยลูกกบตัวใหญ่เนี่ย
กบสีอะไร
ขอสี
ไม่เดี๋ยวโดนตีมือ
กบสีอะไรน่ะ กบสีอะไรน่ะ
บอกให้จับใหม่ เดี๋ยว
กบสีอะไรน่ะ
จับใหม่ เนี่ยกดยังไงก็หักหมด ไว้จับใหม่มันเป็นเงิน ขอนไม่จำเหรอ
ต้องเอาเขียนต้องเอา
ระบายสีกบก่อน
มาส่งพวกเขาตัดผม ไปไหนกันไม่ตัดผมก็เดินเข้ามา ไปเลย
ธันวาระบายกบเลย
เขาถามว่าไปไหนมาบอกเขาไปหาหมอกัน
เอาดาบอีกข้าไป
ธันวามีสีอยู่กี่สีเนี่ย
ว่าดี
เขาก็เดิน
ว่าดี
ระบายโอ้ระบายดอกไม้เหรอระบายลูกกบก่อนแล้ว ธันวาจะระบายลูกกบก่อนแล้ว
ชื่อไอ้สมเขามาส่งไอ้สม
ระบายลูกกบ
เดิน
ธันวาระบายลูกกบก่อน
เขาไม่
ธันวาระบายลูกกบก่อน ระบายลูกกบก่อน โอ้มีหลายสีใช่ไหม
กันแก มันตกลงมาเลย
โอ้มีอยู่กี่สีน่ะ
หล่นลงมาตึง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 
โอ้วันนี้มันจะเสร็จไหมเนี่ยกบตัวนี้น่ะ
ตัวนี้มันจะหล่นลงมาจากฟ้าไปเลย
เหลือกินข้าว
ได้ไปเลยเหรอ
บ่อยทำย้ายทำ ทุกเข้าห้อง
อ้าวไม่ได้ระบายแล้วเล่นสีแล้วทีนี้
มันอยากอยู่จังทัน ไม่อายเขาเหรอ กดพลิกกดขี้ก็มาขี้อาบน้ำก็ไม่เบื่อเดิน
เนี่ย ระบายลูกกบก่อน
เข้า
เย้ เย้เราชนะแล้ว
ชนะได้ไงจะเสร็จไหมเนี่ยลูกกบเนี่ย
เย้
ไม่น่ารอดนะมั้งวันนี้ อ้าวเอาไงดี
อันนี้เลยชับ ชับ ชับ ชับ
<laughs>